สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีเหนือนั้นได้พูดถึงการฝึกซ้อมไตรภาคี Freedom Edge ระหว่างเกาหลีใต้สหรัฐและญี่ปุ่นซึ่งเป็นการฝึกซ้อมรบนะครับที่เปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2567 ก็บอกว่าเกาหลีเหนือนั้นจะไม่เพิกเฉยต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นความพยายามของสหรัฐในการนำเอาเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเข้าสู่การเป็นนาโต้แห่งเอเชียแถลงการระบุด้วยว่าการที่เกาหลีใต้ยังคงไม่ล้มเลิกแนวคิดการมอบการสนับสนุนด้านอาวุธให้แก่ยูเครนคือหนึ่งในสัญญาณชัดเจนของความพยายามโดยรัฐบาลของเกาหลีใต้ในการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศและเกาหลีเหนือจะตอบสนองด้วยความจริงจังเพื่อปกป้องสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาคทั้งนี้การซ้อมรบ Freedom Edge นั้นเกิดขึ้นตามข้อตกลงระหว่างผู้นำสหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่นที่ประชุมกันที่แคมป์เดวิดในรัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2566 เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางทหารระหว่างทั้ง 3 ประเทศท่ามกลางบรรยากาศบนคาบสมุทรเกาหลีที่ตึงเครียดขึ้นจากการเดินหน้าทดสอบอาวุธของเกาหลีเหนือ ก่อนหน้านี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเกาหลีเหนือนั้นเพิ่งออกมาประกาศนะครับว่าพวกเขาประสบความสำเร็จนะครับในการทดสอบขีปนาวุธที่สามารถกำหนดเป้าหมายหลายเป้าหมายในคราวเดียวกันได้ นอกจากนั้นแล้วความร่วมมือระหว่างทางด้านเกาหลีเหนือกับทางด้านรัสเซียนั้นก็กลายเป็นที่จับตามองของเกาหลีใต้รวมถึงสหรัฐอเมริกาจากกรณีที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเดินทางเยือนเกาหลีเหนือและทั้งคู่นั้นกระชับความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงร่วมกันนะครับและก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานข่าวว่าเกาหลีเหนือนั้นอาจจะมีการส่งทหารเข้าไปช่วยรัสเซียโดยเฉพาะเป็นทหารช่างในการเข้าไปซ่อมแซมเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยในพื้นที่ที่รัสเซียนั้นได้ยึดมาจากยูเครนความเคลื่อนไหวนี้แหละครับก็ทำให้คาบสมุทรเกาหลีนั้นระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้รวมถึงญี่ปุ่นนั้นได้ฝึกซ้อมรบไตรภาคี Freedom Edge ขึ้นในพื้นที่นะครับก็เลยทำให้เกาหลีเหนือนั้นเนี่ยออกมาส่งสัญญาณนะครับว่านี่เป็นความต้องการของเกาหลีใต้ในการที่จะเข้าสู่นาโตเอเชียซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกพูดกันมานานพอสมควรนะครับสำหรับเรื่องของนาโตเอเชียก็คงจะต้องรอดูถ้าหากเกิดขึ้นจริงนั้นเนี่ยครับนอกจากเกาหลีเหนือแล้วก็คงมีจีนที่ออกมาคัดค้านเรื่องนี้อีกหนึ่งประเทศนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ช่องTHA Internews นั้นก่อติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ในทุกๆวันนั้นเรามีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ